ขณะเดียวกันนะครับเราก็จะไม่มีวันที่จะลืมนี่เลยครับถั่งเช่า X CORDY ครับเป็นถั่งเช่าที่เหมาะมากกับช่วงโควิด สิบเก้า นี้เพราะว่าเป็นการดูแลเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจสำหรับคนที่รับประทานเป็นประจำมาแล้วคุณรัชพล รุ่งอรุณขจรเดชขอบคุณมากนะครับเข้ามาครับเนี่ยฮะก็หวังว่าท่านได้รับประทานแล้วคงจะถูกใจรับประทานมานานท่านรู้และท่านแนะนำให้คนอื่นเยอะอยู่แล้วขอบพระคุณมากครับคุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญนะครับฝากมาขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนถั่งเช่า X CORDY ครับเขาทำฟาร์มอยู่ที่ปราจีนบุรีด้วยความตั้งใจด้วยความอยากทำค้นคว้าตำราเป็นร้อยๆเล่มพันเล่มนะครับแล้วก็ศึกษาจนไม่ยอมน้อยหน้าใครนะครับก็มีโอกาสณตุลได้ไปรู้จักเขาก็ให้มาแนะนำณตุลบอกได้เลยว่าไปดูมาทุกอย่างแล้วณตุลเชื่อมั่นในความสะอาดและกระบวนการผลิตของเขาเขาทำดีมากๆเลยครับและสรรพคุณต่างๆยิ่งไปอ่านที่ไหนยิ่งไปถามคนที่เคยรับประทานถั่งเช่า X CORDY กล่องอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับรูปกล่องเป็นอย่างนี้ข้างในเป็นแคปซูลนะครับสามสิบเม็ดเดือนหนึ่งสามสิบแคปซูลเดือนหนึ่งนะฮะเนี่ยณตุลก็ยิ่งศรัทธายิ่งเชื่อและณตุลก็ทานทุกเช้าตื่นเช้าท้องว่างๆก็ทาน X CORDY วันละแคปซูลตลอดมามันจะทำให้ไม่ง่วงเหงาหานอนมีพลังและที่สำคัญก็ระบบทางเดินหายใจเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้มันก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นสนใจก็เข้าไปใน Facebook หรือเว็บไซต์ของเขาอะนะครับเข้าไปดูเลยมันจะมีรายละเอียดมากมายกว่านี้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มีที่ติดต่อเข้าติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายตัวแทนจำหน่ายก็ รับโปรโมชั่นซึ่งเปลี่ยนทุกเดือนของคุณเอกสิทธิ์นะครับตอนเดือนนี้สำคัญมากนะครับในช่วงในโควิดเดี๋ยวพอเดือนหน้าเนี่ยเขากลับมาเหมือนเดิมและบ้านเมืองไทยมาทำมาค้าขายอะไรกันเหมือนเดิมต้นพฤษภาเนี่ย คนอั้นไว้เยอะ รอที่จะสั่งออนไลน์แล้วสั่งสั่งไม่พอใจสั่งจะเอาอีกจะเอาอีกกินแล้วได้ผลเพราะว่าอยู่บ้านแล้วก็สั่งออนไลน์มาลองกินได้ผลดีสุขภาพดีขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งแล้วช้าไม่ทันแล้วโปรโมชั่นมันไม่เหมือนกันเดือนหน้ายังไม่รู้เลยว่าเขาจะให้โปรโมชั่นอะไรณตุลรู้แค่ว่า สิ้นเดือน เมษานี่แหละสุดท้ายของการซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่อง สองพันห้าร้อย ครับทานได้สองเดือนเอาไหมเงินเราเนี่ย สองพันห้าร้อย เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยพอไหวนะ อาหารสุขภาพไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับเพราะฉะนั้นเราทานเราทาน สองพันห้าร้อย ต่อสองเดือนเขาแถมให้อีกกล่องเป็นสามเดือนสามเดือน สองพันห้าร้อย ถั่งเช่านะครับไม่ใช่ถั่วงอกนะฮะคุณภาพสุดยอดเขายืนยันว่าอาหารของถั่งเช่านี้ดีกว่าอาหารที่อยู่ตกโปรยปลายตามธรรมชาติที่ในทิเบตแต่ทิเบตแพงเพราะของมันมีพื้นที่จำกัดแต่ว่าอันนี้เขาสามารถผลิตได้และไปดูฟาร์มเขาไปดูฟาร์มเขาก่อนว่าของเขาสู้คนอื่นได้ไหมกระบวนการผลิตของเขาน่าประทับใจเพียงไรไปดูแล้วถ้าท่านเคลิ้มท่านอาจจะเผลอตัวเป็นตัวแทนให้เขาไปเลยเพราะว่าดูแล้วมันน่าศรัทธานะครับ แต่ท่านเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุรับประทานก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับน้าตุลทานเช้าหนึ่งแคปซูลมาเป็นปีแล้วหลายปีแล้วนะครับ